สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยากพูดคุยถึงเรื่องของในเคสที่ชอบนั่งไขว่ห้างนะคะ ตอนนี้คือเจอกับตัวนักกายภาพเองนะคะว่าติดนั่งไขว่ห้าง โดยการที่ในลักษณะการนั่งไขว่ห้างก็คือใช้ขาข้างซ้ายนะคะขึ้นมา คือจะติดในมุมนี้มากกว่าที่จะเอาขาขวาขึ้นมานะคะฉะนั้นพอตอนนี้เนี่ยพอเอาขาซ้ายขึ้นมาบ่อย แล้วทุกครั้งที่นั่งไขว่ห้างคือจะนั่งท่านี้เนี่ย ผลที่เกิดขึ้นก็คือมันทำให้กระดูกเชิงกรานเนี่ยค่ะทั้งสองฝั่งเนี่ยมันมีระดับที่ไม่เท่ากัน เพราะว่าในลักษณะที่เมื่อไหร่ที่เราเอาขาซ้ายไขว้มาทับ กระดูกเชิงกรานฝั่งขวาเนี่ยมันจะถูกกดเข้าไปแล้วอัดถอยไปทางด้านหลัง ฉะนั้นเวลาที่เรานั่งท่านี้นานๆด้วยความเคยชินคือนั่งเกิน 20-30 นาทีขึ้นไปเนี่ยกล้ามเนื้อพวกนี้จะจำในมุมเหล่านี้ไว้ ทันทีที่เราลุกขึ้นนะคะ ตัวสะโพกเนี่ยมันจะเกิดการอยู่ในมุมเดิมของท่านั่งก็คือถอยไปทางด้านหลังและถูกกดอัด ก็คือทำให้ขาข้างนี้มันจะรู้สึกเหมือนเขาเรียกยาวกว่าแล้ว drop ลงด้านล่าง ตอนนี้ในเวลาที่เราตอนนี้คือเกิดขึ้นกับตัวเองอะนะคะฉะนั้นเราอยากเลยก็เลยอยากจะ พูดคุยเพื่อจะเสนอเรื่องของการแก้ไขหรือปรับ นะคะโอเค ตอนนี้เนี่ยพอทันทีที่สะโพกมันไม่เท่ากันมันมีการกดลงแล้วก็มีการถอยไปทางด้านหลัง มันเลยส่งผลไปถึงตัว กระดูกสันหน้าแข้งทางด้านล่าง มาดูกันนะคะ ค่ะคือตอนนี้เนี่ย เมื่อสัก 2-3 วันนี้แหละเริ่มสังเกตว่ากระดูกสันหน้าแข้งของทางด้านขวาเนี่ยมันเริ่มมีการโก่งตัวออกก็คือมีการตีโค้งออกด้านข้างเนื่องจากสะโพกเนี่ยมันทำงานไม่สมดุลกันทั้งสองข้างนะคะแต่ถ้าลักษณะนี้มันเป็นผลมาจากการใช้งานมันก็คือจะแก้ไขได้แต่เราจะต้องคอยดูร่างกายอยู่เสมอว่ามันเกิดความผิดปกติยังไงนะคะ วิธีการแรกที่จะเริ่มแนะนำก็คือเมื่อไหร่ที่เห็นอาการแบบนี้แล้วเนี่ยเมื่อไหร่เรารู้แล้วว่าเรานั่งข้างนี้จนทำให้ข้างนี้ถอยไป ยกขาซ้ายทับขาขวาแล้วเลยทำให้สะโพกขวาถอยไปทางด้านหลังแล้ว drop ลงด้านล่างคือ drop ลงคือ อันนี้เท่าแล้วพอมันมีปัญหาคือมัน ความสูงต่ำของข้างนี้จะไม่เท่ากัน โอเควิธีการแก้ไขท่าแรกเลยนะคะที่อยากจะแนะนำก่อนก็คือ ยืนชิดขาเท้าชิดนะคะ พอเท้าชิดเสร็จ ย่อตัวค่ะย่อเข่างอเข่าลงและให้เห็นว่าข้างล่างเนี่ยค่ะมันแนบชิดกัน กางออกหมุนเป็นกลมแล้วกลับมาบีบก้นทางด้านหน้า แล้วต่อด้วยเขย่งปลายเท้าขึ้น ย่อเข่าหมุนกลม กลับมาบีบก้น แล้วก็ยกขาขึ้น อีกรอบนะคะ หมุน บีบก้น แล้วเขย่งปลายเท้าขึ้น ท่านี้จะช่วยปรับตัวการโก่งตัวของขาด้านล่างกับการทำงานของฝ่าเท้าก่อนนะคะ หลังจากนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมาแก้ด้านบน แก้ด้านบนก็คือตอนนี้ปัญหามันคือถอยแล้วดับลง drop ลง ให้เราก้าวขาข้างนี้ค่ะไปข้างหน้า ใช่ วางเท้าให้ตรงนะคะ ยืนเท้ากว้างเท่าไหร่เพื่อสร้างความมั่นคง แล้วหลังจากนั้น ย่อลง ย่อลงให้รู้สึกว่าเข่าข้างนี้ ใกล้จะถึงพื้น แล้วให้รู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยมันตกใส่ ฝ่าเท้าซึ่งอยู่ทางด้านใน แล้วสันหน้าแข้งตรงนะคะ 3-5 ครั้งต่อเซตก็ได้ค่ะ เพราะท่านี้จะล้านิดหนึ่ง แต่มันเป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อสะโพกทางด้านขวา ซึ่งมีปัญหาคือถอยแล้วก็ drop ลงเนี่ยได้กลับมาทำงาน 3-5 ครั้งต่อเซตนะคะ โอเค ท่าที่ 3 ที่อยากแนะนำคือ ยกขึ้นมาเลยค่ะ ยกตั้งฉากขึ้นมา 90 มุมนี้นะคะ แล้วเหยียดแขนไปค่ะ หมุนออกด้านข้าง กลับมา หมุนออกด้านข้างกลับมา นี่นะคะ 3-5 ครั้งต่อเซต ท่านี้อาจจะล้านิดนึง ท่านี้ถ้ายังความมั่นคงยังไม่มีเนี่ย อาจจะใช้เป็นการเท้าสะเอวก็ได้ แล้วก็แค่ยกขึ้นแล้วค้างไว้นับ 1-5 ถึง 10 แล้วก็ค่อยๆวางลง นะคะ อันทั้ง 3 เซต ทั้ง 3 อย่างที่แนะนำไปเนี่ย มันจะช่วยแก้ไข แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นคือเราต้องพอรู้ร่างกายเราก่อนว่าตอนนี้ร่างกายเราอยู่ในตำแหน่งไหน แล้วผิดปกติไปด้วย position ไหน อิริยาบถไหนที่ทำให้เกิดความผิดปกตินะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ